ว่านำโชคนำชัยครับเปิดศักราชใหม่ นำโชคนำชัยค่ายมวยสอโชคมีชัยนี่อีกคนหนึ่งครับ เป็นรุ่นเล็กครับ เพชรแสงดาวสอโชคมีชัยแดงน้ำเงินกุหลาบขาววรรณรัตน์วิบูนร์ฟาร์ม
นี่ครับ มาดูกันครับคู่นี้ครับ ห้ายกเต็มๆครับแต่อยู่ที่ว่าจะครบถึงห้ายกไหมครับ เพราะว่ามวยดาวรุ่งนี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเตะขวาไปครับทางด้านกุหลาบขาวหวดแข้งขวาขึ้นมาครับเพชรแสงดาวครับตีครับ กดไว้ครับ ตีครับเอาครับวงในครับไม่ต้องรอนานครับตีมาตีคืนครับแล้วก็ตั้งไว้ตีโค้งๆไป
ออกสตาร์ทดีเลยครับ ออกสตาร์ทแรง รูปร่างก็ลอยกว่าแล้วครับน้ำเงิน กุหลาบขาว ชื่อดีครับกุหลาบขาว เอ้นักมวยชื่อกุหลาบขาวนี่ เก่งๆเท่านั้นนะ ยอดมวยในตำนานก็กุหลาบขาวนะนนทชัยอยู่ในสังกัดของจิตเมืองนนท์ตอนนี้ครับ เป็นเทรนเนอร์ ฝีมือดีครับ แต่สมัยชกก็พระการอีกคนหนึ่งครับ แต่คนนี้ครับกุหลาบขาวรุ่นใหม่ สูงยาวขวางคำตีซ้ายและตีขวา อ้าว นี่ฮะเป็นสูตรเลยครับมวยที่สูงยาวกว่านี่ก็จะใช้วิธีค้ำไม่ต้องล็อกเลยครับน้องแชมป์
อืมเอาครับอยู่ที่ยุทธวิธีในการชกด้วยครับ บางทีนี่อย่างคู่แรกเราก็เห็นแล้วครับ ไม่ใช่ว่าตัวใหญ่เนี่ยจะชนะเสมอไปครับ ดาลิสนี่ทำให้เห็นแล้วครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญวันนี้เพชรแสงดาวนี่ก็มา คือรูปร่างเหมือนดาลิสคู่แรกเลยครับพี่แก่ครับ
อ่าฮะ อันนี้อยู่ที่วิธีการชกแล้วครับ เห็นไหมพรเพชรสราชภูมิ ก็รู้ดีว่าเจมส์ศักดิ์นั้นสูงยาวกว่าเยอะฮะ แต่ตอนเช้าทำน้ำหนักเยอะเลยทีเดียวก็ก็ต้องรู้เขารู้เราแล้วครับปั๊มเต็มที่เลยออกสตาร์ทก็หนึ่งสองสาม นะชวนทะเลาะ ปรากฏว่ายุบเลยครับเจมส์ศักดิ์แต่นี่คู่นี้ครับคู่ที่ห้า โอ้โหนี่มีศอกแล้วก็มีเข่า หาวิธีจับลูกจับนี่จับให้ได้เปรียบก่อนตีเข่าซ้ายแล้วสลับมาตีเข่าขวาโอ้ยังโต้ไม่ได้เหมือนกันครับเพชรแสงดาวสอโชคมีชัยแดง
โอ้นี่ครับ เอาครับ ยกแรกมาเปิดแผนแบบนี้เลยครับกุหลาบขาวครับ ตัวใหญ่ครับหัวก่อนครับ วงในขวางแล้วตีครับตีครับโอ้โหนี่ครับดูครับใหญ่กว่าครับ ใหญ่กว่าแล้วตีครับแต่ดูตัวเล็กนี่ก็สู้ขาดใจครับพลิกลงไปครับอยู่ข้างบนด้วยครับเพชรแสงทอง ขออภัยครับเพชรแสงดาว
ห้ายกนะ ทำไมสู้กันแค่สามยกนะคู่นี้ห้ายกเลยครับ ถ้าว่ามาเร่งมากยกแรกนี่มันต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดด้วยนะ เออมวยนี่ต้องดูกันห้ายกครับ แต่ว่าทางด้าน กุหลาบขาวแกเร่งเหลือเกินครับยกนี้ครับหมดยกที่หนึ่ง
ใหม่บ้านใหม่ครับของรายการของเราครับ ติดตามกันได้ครับการถ่ายทอดสดครับดูจังหวะภาพช้าครับยกแรกนี่คือคู่ที่ห้าแล้วครับ ไปขวาไปครับ แล้วก็ดูครับ super slow ครับ โอ้นี่ครับเขาร้อยสองชั้นครับพี่แก่ครับ
โอ้โห โอ้ทำได้สวยนะ จังหวะได้น้ำหนักได้ด้วยครับ Two for you จะไม่แม่นแล้วครับทุกๆวันเสาร์บ่ายสองโมงครึ่งพบกันครับทางช่อง Two for you หมายเลขยี่สิบสี่โอ้โหดูครับความสูงความยาว สู้กันห้ายกแต่ว่าจะครบห้ายกหรือเปล่าฮะน้องแชมป์
อืมน่าสนใจครับ จบแบบไหนครับ ขยับต่อที่ยกสองเท่านั้นเองครับ ถีบหน้าครับโอ้โหกุหลาบขาวครับยกนี้ไม่เดินแล้วครับ ออกมาถอยตั้งรับครับรอเดินสวนเหมือนกันครับ เพชรแสงดาว ขยับเตะซ้ายไปก่อนครับ หวดแข้งขวาที่ใจตรงกันครับขวามาตีครับเอาครับถึงตัว งัดศอกครับวงในขวางแล้วตีครับ
อันนี้น่ากลัวครับลูกขวางค้ำนี่ฮะตีจิกจิกด้วยฮะ โอ้โหถ้าป้ายหน้าได้เนี่ยดูครับ ยกซ้ายพยายามจะดิ้นให้หลุดแล้วครับ มีศอกสับออกไปเพื่อให้หลุด กรรมการ ให้เกมไหลลื่นครับ จังหวะ เข้าต้องไม่หลวมเหมือนกันครับ ทางด้านกุหลาบขาวเข้าหลวมเข้าหลุดไม่ได้เพชรแสงดาวนี่รอจังหวะสองอยู่แล้ว
โอ้ไปครับหมัดมาศอกคืนครับ ขวางไว้เดินต่อหวดแข้งคนละทีครับ ต่อยมาครับเตะไปเตะขวาครับตีครับโอ้โหเอาครับ ตอนนี้นี่แลกกันแล้วครับ วงในตีครับ พยายามยืดตัวแล้วก็ตีซ้ายยัดเข้าไปกุหลาบขาว
อยู่ที่การยืนระยะแล้วครับมวยคู่นี้ดูดีๆนะครับจังหวะของเพชรแสงดาวเนี่ยจังหวะสองครับ เกี่ยวแล้วตัดล่างครับติดเชือกครับทำให้จับเชือกก็คว่ำได้ แต่ว่าโต้กลับจังหวะสองทำได้ดีแต่ว่าพอเหลี่ยมในนี่นะครับ กุหลาบขาวตีสูงสูงยาวๆตีจิกเข้าไปชายโครงตีขวาจิกเข้าไป ขวาไปสองสามดอกนี่ดอกที่สี่จิกซ้ายบ้างครับโอ้โห นะตีตีอยู่ข้างเดียวแล้วครับพยายามดิ้นเหมือนกันนะครับเพชรแสงดาวดิ้นไม่ออก
โอ้มาชุดใหญ่ๆเลยครับ วันนี้สอโชคมีชัยเนี่ย สองวินไปแล้วครับวันนี้นี่จะเป็นวินที่สามไหมครับ โอ้ยนี่ครับแต่ดูครับแม่ท่านกุหลาบขาวเนี่ยแกก็มารัวเลยครับ วงในตียัดเข้าไป
เจอโจทย์ยากเลยนะครับวันนี้เพชรแสงดาว คู่ต่อสู้ก็สูงยาวนะ แต่สูงยาวเขาว่าสูงยาวติดทหารนะเขาบอกสูงยาวเป็นมวยเนี่ย นี่ครับหัวซ้ายเข้าไปโอ้โหก็เต็มเต็มเหมือนกันนะแล้วเหลี่ยมเข่ามาอีกแล้วครับลูกขวางกากบาท แก้ไป เพชรแสงดาวต้องแก้ให้ได้ครับไม่ให้โอ้ยลูกนี้แถมครับ มาจังหวะเสยเข่าขึ้นมาอ่ะกุหลาบขาว ทำยังไงครับ ออกแข้งนำแล้วก็นี่โหนแล้วโอ้โหความสูงความยาว ถือว่าได้ใจเลยครับเกมอย่างนี้ครับแต่ว่าสู้ครับเพชรแสงดาว หมดยกที่สองครับ
ดูครับ จังหวะไฮไลท์ภาพช้าครับหวดแข้งขวาครับ ขวาไปพยายามเกี่ยวแล้วต่อยคืนครับโอ้นี่ครับมีศอกด้วยครับ แต่ก็เจอจังหวะเด้งตีครับ โอ้โหนี่ครับ แล้วก็สับศอกครับใช้ความใหญ่ครับดู super slow ครับ ถีบหน้าครับ โอ้ช็อตนี้ทักทายแรงเลยครับน้ำกระจาย
จำชื่อนี้ไว้ดีนะครับท่านผู้ชม ดาวรุ่งดวงใหม่กุหลาบขาววรรณรัตน์วิบูนร์ฟาร์ม หุ่นดีสรีระดี ในเวทอย่างนี้ครับ ถือว่าเวทดีครับ ส่วนเพชรแสงดาวก็ ถือว่าเต็มที่แล้วครับยังไม่จบนะครับสงครามยังไม่จบน้องแชมป์ ยังต้องสู้กันต่อยกที่สามมาดีแกไม่เสยเข่าตามเข้าไปด้วยครับ โชคดีของกุหลาบขาวที่ไม่โดนกรรมการนับครับ จะนับก็ได้ครับพอล้มไปด้วยพลังกำปั้นจับเกี่ยวเอาเอายกนี้ครับเพชรแสงดาวแก้มาดีครับ
ทีไปก่อนครับ กุหลาบขาวนี่ก็ไปเร่งเยอะเหมือนกันครับช่วงต้น ช่วงยกหนึ่งยกสองครับ ยกนี้เจอขวาเอาครับกาลบาดครับขวางครับขวางแล้วตีครับ ขวางไว้แล้วตีครับโอ้โหดูครับใช้ความใหญ่ครับ ใช้ความใหญ่ยกเข่าไป
ไม่อยากเป็นผู้แพ้ต้อนรับพศใหม่ ก็ต้องหัวใจก็ต้องใหญ่กว่าตับเข้าไว้ครับ นี่ฮะฮุกซ้าย แข่งกับหมัด หยุดไม่ได้ครับกุหลาบขาว หยุดแล้ว แข้งซ้ายหวดตลอดขยัน เอาวงในเหลี่ยมเข่า เหลี่ยมเข่านี่ความยาวของกุหลาบขาวเขาเลยนะครับ แม่ต้นยกปลายยกหรือเปล่ายกนี้ของมวยคู่นี้ครับ
ไปครับ เตะหลุดต่อยครับตีเข่ามาครับตีครับโค้งๆครับโค้งๆครับอัดยัดเข้าไปครับ แล้วก็ขวางไว้โอ้โหดูครับนี่ครับ บิดไปเลยครับ แยกมาครับ ค่อยๆเดินเข้าหาครับง้างครับ เตะขวาโอ้ดูเรี่ยวแรงนี่เหมือนหมดไปเหมือนกันครับทางด้านเพชรแสงดาว
ก็ แกสู้แล้วครับ ถ้าไม่สู้นี่แกทิ้งตัวไปแล้วฮะ ดูกรรมการแล้วครับ กรรมการเหมือนเริ่มมองแล้วครับถ้าสนุกข้างเดียวนี่ ต้องเถียงแล้วครับนี่ฮะ แกฮึดมาเป็นพักๆครับฮึดต้นน้ำฮึดปลายน้ำ ดูฮะถ้ากาดตกมือหล่นก็ยุ่งได้ครับกุหลาบขาว หมดยกที่สาม ให้น้ำ
ดูครับ จังหวะหมัดขวาครับ โอ้ช่วงต้นนี่ทำได้ดีเลยครับ พยายามเตะสวนขึ้นมาครับตีเข่ามาหวดคืนครับ จังหวะตีมาตีคืนครับ super slow ครับดูครับช็อตนี้ครับ หมัดขวาครับโอ้โหนี่ครับโดนหมัดหล่นนะครับทำเป็นเล่นไปครับแม่ แต่กรรมการยังให้โอกาสครับ เอาครับ ช่วงพักยกครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับ
ยกที่สี่ครับท่านผู้ชม โชคดีคู่นี้ได้ชกออกทีวีฮะ ต้อนรับศักราชใหม่ทางช่อง ทู ฟอร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่ สู้กันมาถึง ยกที่สี่ เรียกว่าไม่ยอมครับเพชรแสงดาวนี่ต้นน้ำครับอย่าทำเป็นเล่นไปนะกุหลาบขาว เออ ว่าไม่มียอมครับเพชรแสงดาวหัวใจแกใหญ่กว่าตับอยู่แล้วครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับทางด้านกุหลาบขาวแกก็ตีจน เรียกว่า ทั้งแข้งและเข่า เพชรแสงดาวแกสู้ครับ ใช้ได้เลยครับเด็กคนนี้ฮะ นี่ฮะโต้โต้อยู่ครับเอามากุหลาบขาวเตะซ้ายโอ้โห ครึ่งแข้งครึ่งเข่าหน้าชายโครงโอ้โหเตะน่าสงสารเลยครับ นี่ฮะสลับข้างซ้ายข้างขวามีศอก มากรรมการก็ปล่อยให้เกมไหลลื่นนะเพราะว่าเพชรแสงดาวเกมไม่ยอมครับ แกไม่ยอมครับ แกพยายามจะเถียงตลอดครับ นี่ครับเตะจน เตะจนคนเตะนี่ฮะดู โอ้โหไปแต่ละเม็ดแต่ละลำ แต่หัวใจใช้ได้ครับเด็กคนนี้ครับถือว่าสอบผ่านเลยครับ ถนนเส้นนี้ฮะ คุณสมบัติข้อแรกของนักมวยไทยนี่คือหัวใจครับ เป็นเล่นไป ออกมาผ่อนไม่ได้เลยครับนี่เพชรแสงดาวแกสู้นี่จับรวบข้างล่าง หมุนออกข้าง โอ้มองหาพี่เลี้ยงเหมือนกันแล้วครับกุหลาบขาว ว้าวตุนไว้เยอะเหมือนกันแต่ว่าแหมลูกฮึดครับ ยกนี้ถือว่าเป็นยกที่ เพชรแสงดาวนี่ก็ทำได้ดีครับต่อยขวาอ้าว อย่าหมดนะครับอย่าหมด สู้ดีเหลือเกินครับได้ใจพี่น้องแฟนมวยทางช่อง ทู ฟอร์ ยู เลยครับสำหรับมุมแดงเพชรแสงดาว แพ้ชนะไม่รู้ต้อนรับศักราชใหม่นี่คือ หัวใจแกใหญ่กว่าตับจริงๆนี่ครับตีเข้าไปโต้เข้ามา โอ้ทำท่าทำท่าสะดุดเหมือนกันแล้วครับกุหลาบขาวทำท่าสะดุดครับหมดยกที่สี่ โอ้ยังมีโอกาสให้ลุ้นอีกยกเดียว ผ่านไปแล้วครับสี่ยกท่านผู้ชม ดูผลงานยกสี่ของทางด้าน เพชรแสงดาวเขาหูหวดขวา เต็มหน้าท้องแล้วครับแล้วก็จังหวะต่อยหมัดขวาแต่ว่า กุหลาบขาวสวนแข้งแข้งดอกที่สาม ดอกที่สี่นี่มันครึ่งแข้งครึ่งเข่าตอกด้วยศอกทำท่าทำท่าขย่ำเลยครับ มาเกือบกรรมการเบรกเลยครับนี่ฮะดอกดีครับเต็มเต็มฮะ แต่ว่าด้วยหัวใจที่ใหญ่กว่าตับของเพชรแสงดาวครับ พอปลายยกมาแกฮึดขึ้นมากุหลาบขาวก็ทำท่าช็อตไปเหมือนกัน มาดูยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายว่าจะมีจุดเปลี่ยนอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าลูกฮึดของมุมแดงเพชรแสงดาวครับ จะฮึดได้ขนาดไหนครับ ดูชมฮะนี่คือคู่ปิดท้ายรายการ แล้วก็เป็นคู่ที่โชคดีนะครับได้ขึ้นมามีเวลาในช่วงถ่ายทอดสดถึงห้ายกเลยทีเดียวสำหรับคู่ของนายปลายจะเป็นของฉันได้ไหม กุหลาบขาวเองก็คอยสาดไว้นี่ซ้ายเริ่มโต้ซ้ายไปอีกดอกหนึ่ง นิ่งๆครับ รอเวลาเหมือนกันเลยครับเตะซ้ายเผาเวลารอเวลาครับกุหลาบขาวนี่ยกสุดท้ายแล้วฮะ เป็นคู่ที่ห้าแต่ชกกันได้สนุกครับ ไม่มียอมครับเล็กก็จริงแต่ว่าเล็กคุณภาพนี่กระแทกหมัดซ้าย โอ้หมัดนี่ กดดันได้เหมือนกันแล้วครับโอ้โห นี่ฮะขนาดกระโดนเยอะเหมือนกันแล้วครับแต่ว่าไม่มียุบครับเพชรแสงดาว มีฮึดตลอดแล้วก็เหมือนเร่งขึ้นด้วย แต่ว่าตู้ครับถีบซ้ายเข้าไป กุหลาบขาวก็มั่นใจในเกมครับประคองเกมรอ นี่ฮะยังไม่ยอมครับต่อยขวาตี ตีเข้าไปครับ มาเรี่ยวแรงดีทั้งคู่ฮะ ชื่นชมครับคู่นี้ แพ้ชนะให้กำลังใจครับมีอนาคตนี่คือยอดมวยแห่งอนาคตของศึกเกียรติเพชร ยังไม่ยอมครับบอกหน้าพี่เลี้ยงของทางด้านเพชรแสงดาวบอกไล่เข้าไปนี่ต่อยขวา แม่จังหวะได้น้ำหนักไม่ดีพอแล้วครับ กุหลาบขาวเหมือนกับว่าเอาอยู่ครับมั่นใจในเกม ฮะ หลายยกแล้วละครับ ไม่กี่วินาที ไม่กี่วินาที อ่ะ โอ้โหคู่นี้ครับมีโอกาส ได้สู้กันอีกหรือเปล่าครับ อยู่ที่น้ำหนักแล้วครับเป็นเกณฑ์จบแล้วครับยกที่ห้ายกสุดท้าย เป็นคู่ปิดท้ายวันนี้ครับกับ ทู ฟอร์ ยู เกียรติเพชร ซุปเปอร์ไฟท์ครับต้อนรับศักราชใหม่ทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ทุกบ่าย สองโมงครึ่งครับวันเสาร์พี่น้องแฟนมวยทราบและเปลี่ยนว่านี่คือบ้านใหม่นี่คือ ต้อนรับศักราชใหม่กับช่อง ทู ฟอร์ ยู